สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage The Secret Mine นะครับ ดูอยากแจกรางวัล <laughs> สุดยอด ก็จะสรุปผล VS Battle Mode ไปด้วยในคลิปนี้เลยแล้วกัน จ่ายไปอีก อ้าวนี่หมดเมื่อไหร่หมดวันที่ 15 ครับ 17 นาฬิกาลบไป 3 ก็บ่าย 3 วันนี้ครับจะเอาออกแล้วนะกูกว่าคลิปจะออกก็จบแล้วล่ะ ว่า ก็ครบแล้วนะ รอ ไอ้นั่น รอรีวิวอย่างเดียวครับ อ่ะพอ กดไปยังวะ รับ10 ฟีเจอร์ครับ อ่ะรางวัลออกหรือยัง สรุปว่าได้ 8,900 ได้ 80 ครับ แต่เมื่อคืน จ่ายเพิ่มไป 2 รอบ 5 รูบี้รอบหนึ่ง5 รูบี้รอบหนึ่ง จ่ายรอบแรกแล้วมันดูแววแล้วจะไม่รอดครับ ไหนๆจ่ายแล้วก็เลยต้องจ่ายให้หมดครับ รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะ คือแบบแรกๆเราพลาดด้วยไง ที่ว่าไปดองอะไรพวกนี้ มันก็ไม่เรียกว่าดองหรอก เรียกว่าดองก็ได้ หรือจะไม่เรียกว่าดองก็ได้ คือจะไปเก็บเลเวลไงครับ ก็เลยเอาขนนกไปลง Endless Mode เพราะตรงนั้นมันจะได้เลเวลเยอะกว่า แต่นี่ไปลงด่านพิเศษใช่ปะ Secret Mine เอา stun ไป เอาตัวโล่ไปด้วย แล้วก็ Pinky Splash เต็มแล้วละมั้ง ไม่เต็มก็เกือบเต็มละ รอรีวิวแล้วกันครับพวกนี้ อันนี้ปั๊มเลเวลขาย <laughs> เพียบเลยครับ คิวยาวมาก เลย เดี๋ยวไปลง Battle Mode สักหน่อยได้ไหม นะ อ่ะ โหลดแป๊บนึงครับ ช่วงนี้รู้สึกเวลามันน้อยๆยังไงไม่รู้ ก็ต้องทำอะไรหลายๆอย่างครับ แล้วพี่พยายามจะไม่นั่งหน้าจอนานๆแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะลุกไปไหนดี ลุกไปนั่งอีกจอหนึ่งอะ <laughs> มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะทำแบบนั้น คือเราควรทำอะไรให้มันหลากหลายไง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเบื่ออะไรไปซะก่อน เบื่อสิ่งนั้นๆไปซะก่อน กดแบ็กไปปั๊บครับ ไปดูว่ากระชากเราเปิดไปหรือยัง โอเค เปิดไปครบแล้วครับ ก็ไม่ได้เพิ่มนะ สรุปรวมก็ได้ทั้งหมด 5 ตัว Evo ได้พอดี ได้แค่นั้นแหละ วันที่ 1 1 ตัว วันที่ 2 1 ตัว แล้วก็วันรองสุดท้ายอีก 3 ตัว แม่แปลกดี ขอลง Battle Mode ให้มันรีขนนกหน่อยนะ ซึ่งไม่น่าจะนาน หรือว่านาน งั้นพอสไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เซ็งนิดหน่อยครับ ไม่ได้ยินเสียงในเกม ผมว่าผมปรับแล้วไงก่อนเริ่มอะ เหมือนจะแบบ คลิกไม่ดีอะ คลิกไม่โดน เคยจะมีระบบ มันปรับได้ไง อันนี้ก็ Windows 7 วันนี้ก็นั่งเงียบเลยทีนี้ จะเปลี่ยนกันไม่ได้ครับ ถ้าเปลี่ยนระบบตอนนี้ก็ เสียงก็จะหายไปเลย พี่ผมจะได้ยินอยู่แต่ คนผู้ชมจะไม่ได้ยิน ลุยเลยดีกว่า ยืดจัด อันนี้มาล่าอะไรอ่ะ ล่าลิงก่อนแล้วกัน บางทีก็ทำให้มันหงุดหงิดนะเนี่ย ก็ เอ๊ะ ทำไมพลาดโง่ๆอย่างนี้ ซึ่งก่อนเริ่มบันทึกผมก็จะ กดไปแล้วไง ก็รู้อยู่เลยว่ากดชัดๆ แต่ทำไม เอ๊ะ พอเริ่มบันทึกแล้วเสียงไม่มาวะ คิดในใจนะ พอกดไปดูตอนพอสเมื่อกี้ก็ใช่เลย ลืมกด กดแล้วล่ะ แต่คงกดไม่เรียบร้อย รู้สึกอันนี้จะพลาดเป็นครั้งที่2แล้ว ไม่ใช่เรื่องเลยนะ นี่ฮะชีวิต เอ๊ะ แต่เรามาหงุดหงิดอะไรกับเรื่องเล็กน้อยนะ ไม่ดีเลย สุดท้ายก็คลิกๆไปนะครับ มันล็อกแบบเยอะมากแล้วอะเราก็ ไม่อยากเสี่ยงเอาความรู้สึกไปเสียเวลากับไอ้เรื่องพวกนี้นะ คือเขาไม่อยากแจกก็ไม่ต้องแจกอะ ก็แล้วแต่ ก็ ผมว่าหลายๆคนก็เล็งเกมอื่นไปแล้วนะ เด็กเซิร์ชยังไม่ทำ Minecraft เลย คนอื่นก็ อะไรอะกิจทีวีอะคุณกิจก็ เห็นไปทำอย่างอื่นแล้ว เอ้ย ก็ยังเล่นอยู่แต่ก็เขาก็มีเกมหลากหลายไง คือมันจืดไปแล้วไงครับ มันงกเกินไปหน่อย ก็ ไม่คิดจะว่าแล้วนะ ก็ มีช่วงที่สนุกอยู่ไง เราก็ไม่อยากว่า แต่พอถึงเวลาก็อย่างที่เห็นครับ เขาก็ไม่ดีขึ้น <laughs> ยิ่งนานวันยิ่งหนักหน่วงครับ ตอนนี้ผมก็อาการหนักเหมือนกันเรื่องเกมของ LINE ยิ่งคุกกี้รันนี่ ล็อกอินเอาเพชรประจำวันอย่างเดียวเลย ไม่ได้เก็บหมากฝรั่งอะไรเลยช่วงนี้ เดี๋ยวผมเอาไปปิดเกมก่อนนะ เพื่อไปเล่นเกมอื่นเพิ่มขึ้นด้วยหรือมั้ง Power up เรียบร้อย อันนี้ปิดชัวร์ๆเมื่อกี้มือไปเขี่ยมือถือล้มตึง โอ้ยถ้าจอร้าวมานี่เรื่องใหญ่เลยนะ ยังใช้ไม่คุ้มเลย ผมเป็นพวกก็ ถนอมของก็ถนอมนะ ก็คือถ้าจะเกลี้ยงหรือทำอะไรหล่นนี่ก็คือเพราะโมโห แต่ของเป็นหลักพันคงไม่กล้า เรารู้ไง แต่ก็มีนะ เล่นเกมอะไรพวกนี้ก็เมียหงุดหงิดอยู่แล้วล่ะ โอ้โห เล่นจริงไอ้ Soccer Spirit เนี่ย แพ้ สู้กับใครก็แพ้ มันจะก็หงุดหงิดไปธรรมดาอยู่แล้วล่ะ คือบางทีก็เกินไป มัน สู้กับคนไง สู้กับทีมของคนที่เขาสร้างทีมมา เราก็ไม่รู้จะจัดไปสู้ยังไง เลเวลเราก็เยอะแล้ว ก็จะเจอศัตรูเลเวลใกล้ๆกัน คู่แข่งเลเวลใกล้ๆกัน คลิกๆ กลายเป็นว่าทีมเขาเก่งกันหมดเลย ทีมเราเก่งน้อยกว่าเขา ย้อนไปก็ไม่ได้ด้วย <laughs> จัดแบบนี้มันก็เหมือนให้เราแบบ ต้องคอยเติมอะ ถ้าไม่เติมสู้ไม่ได้เลยไง ก็สู้ไม่ได้ก็ไม่สู้วะ ก็เป็นอย่างนี้ได้ไหม ไม่ลงแม่งก็ได้ <laughs> ประมาณนี้ครับ ไม่ต่างอะไรกับเกมนี้นะ ไม่แจกก็ แจกแต่อย่างนี้ก็ไม่ลงดีกว่า เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะกดซื้อเกมใน Steam แล้ว กดซื้อเพิ่มแล้ว ยังไม่ได้ออกคลิปเลยนี่ว่า channel ใหม่ก็ยังไม่ได้บอกใช่ไหม เพราะยังไม่ได้ทำเลย <laughs> คิดชื่ออยู่ เดี๋ยวเขา คงจะรอซื้อเกมก่อนแหละครับ ซื้อให้ครบก่อน ไม่มีหลากหลาย จะบันเทิงให้เต็มที่แล้วทีนี้ เราแบบไม่อยากยึดติดกับ ตัวเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้ไง ทางระบบของ LINE เขา LINE Rangers เนี่ยก็ จำกัดใช่ไหม ด่านไหนสนุกก็ลงเล่นได้แค่นี้เท่านั้นอ้าว ถ้าอยากเล่นมากกว่านี้ล่ะ ก็ไม่ได้จบ ไอเทมยังหาไม่ครบเลยน้องเอ้ยไอ้บาวไอ้ตัวโล่ตัวใหม่น่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็ไม่มันไม่ drop เลยอะเราก็ ทำใจ คือใจเย็นมันหงุดหงิดนะหงุดหงิดทุกวันเลยแหละมันก็ไม่ดีอะไม่ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ แล้วอย่างน้องๆต้องเรียนได้ด้วยใช่ไหม หรือคนที่วัยทำงานอะไรทั้งหลายเนี่ย ต้องมานั่งหงุดหงิดกับเรื่องเกมพี่ว่ามันไม่ใช่ไง เกมมือถือมันไม่ใช่เกมที่ต้องมาจริงจังเท่าไหร่นะ ควรจะเล่นได้แบบเพลินๆ เพลินไหมล่ะ แจกแต่ละอย่าง ก็ดีนะไอเทมอันนี้มันแจกไอเทมก็ยังดีไง เพราะมีไม่ค่อยเยอะด้วยใช่ไหมดีกว่าไอ้ด่านแจกเงินน่ะโอ้โห เครื่องสุดๆ อยากได้เงินเราไปลงอย่างอื่นได้ไงเงินมันแจกทุกด่าน แถมเก็บ3ขนนกอีกถ้าไม่ใช่วันกบแดงก็ไม่ค่อยลงหรอกครับ บ่นอีกแล้วนะบ่นแบบหงุดหงิดด้วยไง ก็หงุดหงิดเพราะไม่ได้เสียงเกมนี่แหละ เรากดไปแล้วอะอะไรวะประมาณเนี่ย พลาดได้ไง แต่ว่ามือไม่ค่อยมีแรงก็มีสิทธินะแบบ ช่วงจังหวะคลิกแล้วมือมันเลื่อนไงมันก็เลยกลายเป็นไม่ได้คลิกหรือเป็นอย่างเงี้ยกดไปแล้วเนี่ย ถ้าย้อนภาพไปดูน่าจะมีภาพตอนกด เพราะมันจะพี่ทำเป็นวงคลิกๆไว้ให้เห็น เล็งเลย ปั๊บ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  เด้งหนีครับชัดเจน พี่จะพาพี่ไม่น่าพลาดแบบเฉียวไกลขนาดนี้หรอก คือแล้วก็ล็อกไปไม่ค่อยสนแล้วครับตามสบาย ล่าเมฆแล้วกันครับ ไออันที่อยากได้มัน drop ชั้น1ชั้น2อะ แล้วมันไม่ drop ให้เลยครับ เท่าเดิมเท่าเดิม โหแล้วมัน3คนนกชนะ เยอะ อ่ะเรื่องเกมไว้แค่นี้แล้วกันไปบ่นอะไรอีกดี วันนี้ดูบอลด้วยนี่ ทุ่มครึ่งนะครับ รอบชิง ไทยกับพม่า ไทยเราเหนือกว่าเยอะ เหนือกว่าแหละ แต่พม่าเขาก็ ไปดูสไตล์การเล่นเขาก็ได้ คือ เทียบกับคนก็เป็นคนที่แบบ ยังไม่เก่งอ่ะ ยังไม่ถึงขั้นแบบ มืออาชีพอ่ะ แต่เขาคือ ความพยายามครับ อดทน มุ่งมั่น อะไรพวกนี้เขามีเยอะ ก็ไปเทียบดูกับตัวเราก็ได้ ทีมพม่าเนี่ย คือดูเขาระบบก็อาจจะยังไม่ดีเท่าเรา จ่ายบอลไม่สวยเท่าเรา แต่ เขาขยันครับ นี่แหละ ถ้าเรายังไม่เก่งอ่ะ เราก็ต้องขยันครับ ทุกทีเดี๋ยวนี้มันเป็นแนวนี้กันหมดแล้วนะ พี่ก็ว่าอย่างนี้แหละ นั่นไงพี่เทียบกับอะไรเกาหลีเหนือ เขาไม่อยากให้เรียกอย่างนี้ด้วยนะ เขาให้เรียกของเขาว่าคือเขาคือเกาหลี ส่วนอีกประเทศก็คือเกาหลีใต้ เขาเป็นเกาหลีเขาไม่ใช่เกาหลีเหนือ มีงี้ด้วยเหมือนกัน สักครู่ครับ พูดตรงๆเขาก็เป็นแบบ ประเทศที่ปิดเนี่ย คือทีวีก็คงไม่ได้ดูอะไรมากมาย แต่ไปบอลโลกได้เอาดิ ประเทศที่ว่าเป็นคอมมิวนิสต์เป็นอะไรพวกเนี้ย ส่วนไทยเราอะ <laughs> เสรีก็มีเยอะๆอยู่นะ ทีวีก็ได้ดู แต่ยังไม่ได้ไป แต่เกาหลีเหนือไปได้เอาดิ <laughs> สุดท้ายก็ไปดูการเล่นของเขาครับ คือชั้นเชิงอะไรเขาไม่มีเลยนะ มีน้อยเก่งบางตัว แต่ที่เขาไปได้ก็เพราะขยันวิ่งครับ วิ่งไล่ไม่มีหมดอะ วิ่งไล่จนอีกฝ่ายแบบ ทำเกมลำบากไง แล้วก็เบียดตัดบอลมาแล้วก็มั่ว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 ไป ก็พอเป็นแหละ แต่ก็ไม่ได้ขั้นเก่ง ว่า พอหลังจากนั้นก็เห็นชัดเลยครับ หลายๆทีมก็พี่ก็ว่ามาในแนวทางนั้นกันหมดเลย ก็ควรจะมาแนวเนี้ย แต่ก่อนเราเล่นกันแบบอะไรอะ หล่อๆใช่ป่ะ ยืนเก๊ก ยืนโชว์ วิ่งน้อยๆ ดูฉลาด ก็จริงนะ สมัยพี่ตอนเด็กๆด้วย มัธยมเนี่ยก็เจอเพื่อนแบบนี้เหมือนกัน เล่นบอลนี่ ยิ่งเป็นตัวโรงเรียนอะไรพวกเนี้ย เวลาเล่นบอลกันนี่ จะขยับน้อยๆให้ดูหล่อๆ คือกูรำคาญว่ะ <laughs> คือถ้าเล่นเป็นทีมเดียวกันแล้วมึงไม่ขยับนี่กูต้องวิ่งใช่ไหม <laughs> อารมณ์ประมาณเนี่ย พอไม่ขยับแล้วไงอ่ะ มันเสียเปรียบคนอื่นนะ ประมาณนี้ครับไปเทียบกับชีวิตตัวเองอีกก็ได้ คือแบบเป็นคนขวนขวายอะไรหาหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่ รอมาป้อนนะรอให้เขามาจัดการให้ โอ้ได้เว้ยโอ้โหขอบคุณครับเซฟภาพแป๊บ ได้มาอย่างนี้ก็ดีครับจะได้ไม่ต้องอีโว อ่ะพอได้ตรงนู้นก็มาเทียบกับชีวิตนะ พาปมในมั่วเลยเว้ย คือแบบ คนขยันนะน้องได้เปรียบอยู่แล้ว อ่ะครับ สรุปว่า ขาดตัว5ดาวอีก2ตัว เอาเถอะไปเรื่อยๆกันนะไม่ต้องรีบหรอกชีวิต ยากเกิน เบื่อเก็บตัวสีดาวแล้วด้วยครับ อ้าวลงครบหมดแล้ว เรื่องบนก็น่าจะหมดแล้ว อ่ะลงเพิ่มอีกด่านแล้วกันนะ แถม หลังจากนี้ก็ คงกิจกรรมคงจะเป็น รายการก็คงจะเป็น พวกเน้น skill นะครับ skill ตัวใหม่ๆที่ ทำคงจะรีบทำให้ครบแล้วก็ Special Stage อาจจะมาวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็เน้น The Secret Mine แล้วก็วันกบแดงเท่านั้น วันที่เหลือก็ไม่แน่ครับจันทร์พุธศุกร์ก็เหมือนกันก็อาจจะไม่แน่เหมือนกันก็บางทีก็ ถ้ามาเราไม่ได้อะไรก็ไม่อยากจะอัดให้ดูอ่ะ ก็ ผ่านกันหมดแล้วมั้ง ใครที่ผ่านไว้พี่ก็ว่าผมก็ว่าทุกคนคงผ่านกันได้หมดแล้วล่ะ ก็สอนจัดทีมไปแล้วอะ <laughs> แนวทางการลุยป้อมพวกนี้ผมก็บอกหมดแล้วก็ ลองดูอะต้องลองดู ลองทำตามแบบหลับหูหลับตาลอกเลียนแบบเลยอะ ต้องอย่างนั้นแหละ เราค่อยปรับเข้าให้เข้ากับแนวทางตัวเองทีมของตัวเอง มันน่าจะพอได้นะ ส่วนด่านอื่น ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องไปดูคลิปเก่าๆผมก็ผ่านทุกด่านแล้วล่ะ แต่บางทีก็ ไม่ได้อัดไว้เป็นแบบ เต็มที่ไม่ได้คิดแผนเพราะบางทีมันใช้ลูกฟุกครับ พอเข้าใจคำว่าลูกฟุกไหม คือเล่น10ตาอาจจะผ่านสัก2ตาอะไรประมาณนี้ครับก็เลยไม่คิดจะทำเท่าไหร่ อย่าง252นี่ ใช่ว่าจะผ่านทุกตานะครับ จัดทีมเหมือนกันเล่น step คล้ายๆกันบางรอบก็ไม่ผ่านครับ จุดเปลี่ยนมันก็คือการออก skill ของพวกตัว buff โจมตีครับ บางทีมันก็วิ่งมามือเปล่าต่อยกันมือเปล่าไม่ออก skill อะไรเลย เจออย่างนี้ผมก็แพ้ครับ แต่ตาไหนมาถึงก็พอเพื่อนเยอะๆก็ติด buff หน้า buff หลัง buff 3ตัวติดกันหมด โคบี้ก็ติด skill โอ้โหถ้าอย่างเงี้ยเทพชนะแน่ผ่านชัวร์ ครับอันนี้ต้องแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่เลย คลิกคลิก หอยกาบนี่ก็มีน้อยอยู่ไหม แจกล่าอยู่เหมือนกัน แต่หอยกาบอันนี้มันจะ drop บ่อยเหมือนกันไง มันไม่บ่อยไว้แต่ก็เห็นว่าได้บ่อยนะ ไม่เหมือนไอ้คัพเค้กไอ้คัพเค้กไม่ค่อย drop จากด่านนี้เลย อ่ะเปลี่ยนเรื่องคุยเลย <laughs> เดี๋ยวเวลาที่เหลือเดี๋ยวตอนนี้กำลัง จัดเตรียมใจไว้ทำ channel ใหม่ เพิ่มเติม ไม่รู้จะทำให้สนุกหรือเปล่านะ คงจะลองดูแหละ อยากทำให้สนุกไง เราก็บางทีก็เราก็ลืมเป้าหมายนะว่าจะทำไปทำไม เงินเหรอก็ส่วนหนึ่ง <laughs> ส่วนสำคัญเหมือนกันนะ เงินด้วยเวลาด้วยและเราเองต้องสนุกด้วย และที่สำคัญหาเพื่อนเล่นครับหาพวกเดียวกันเนี่ยสำคัญที่สุดแล้ว เนี่ยคนเล่นเกม แนวเนี่ย LINE Rangers ป่ะน่าจะเรียกว่า Tower Defense ก็ได้ คล้ายๆกันมั้ง หรืออาจจะเป็นแนวใหม่ ตอนนี้ก็เล็ง Plants and Zombies เนี่ยเดินเลนเหมือนกันเลย Plants and Zombies มี หลายเลนกว่านี้ด้วย ไม่ใช่มีแค่แถวเดียว จะโหลดภาค ซื้อภาคเก่ามาเล่นเนี่ย เคยโหลดเถื่อนมาเล่นนะไงจบไปแล้ว ถึงมาเล่นเกมนี้แล้วแบบชิวๆเลยไง เข้าใจแนวหลักของมันไง ก็จะหาพวกด้วยนะครับ <laughs> พวกประเภทเดียวกันที่ชอบเกมคล้ายๆกัน เกมแนวนี้มันบางทีก็ คนชอบน้อยนะ แต่มีเพราะมีอินเทอร์เน็ตนี่ละมั้งทำให้แบบเรารู้จักกันได้แม่ดูหล่อ แม้จะอยู่ห่างกัน ครึ่งค่อนประเทศแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ <laughs> เขินตัวเอง แต่ก่อนมันไม่มีเน็ตแบบ ทั่วถึงอย่างนี้ไง ก็ ไปเล่นก็เหมือนเล่นคนเดียว เกมพวก shooting อะไรพวกนี้ คนเล่นเขาจะเยอะไง หลักพันหลักหมื่น แต่แนวพวกเนี้ยมันก็หลักร้อยสมัยนั้นน่ะ คนอาจจะมีเล่นเยอะ แต่ก็ พอมัน ที่จะออนไลน์ได้ก็มีไม่กี่คน ลงครบไปยังวะ บ่นอะไรไปบ้างวะบอลก็บ่นไปแล้วนะ จะเริ่มเชียร์กันล่ะ ไทยเราก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วนะน้องเอ๋ย ต่อไปก็ตาน้องๆครับพัฒนาตัวเองขึ้นมา ให้ เก่งให้แข็งแกร่งอะไรพวกเนี้ย ใช้คำว่าอะไรดีนะ เป็ดเบื่อแล้วดับจังเลยตัวเป็ดเนี่ย อันนี้ก็ครบแล้ว ลงตาหนึ่ง จะได้มีเรื่องบ่นต่อ คือ กีฬาพวกนี้เรา ดูจบแล้วเราก็จบนะ ไม่ต้องไปทะเลาะกันในเว็บบอร์ดอะไรพวกนี้นะ ไม่อยากไปทะเลาะกับพม่าไง ไม่ต้องทะเลาะแล้ว เราทะเลาะแต่กับเวียดนาม เอ้ย <laughs> คือเราดูแต่คำๆไม่ต้องไปไฟอะไร ใครก็อยากไฟก็ช่างเขาไป เราดูสนุกตื่นเต้น พอแล้ว ดูความมุ่งมั่นของนักเตะก็ได้อะไรพวกเนี้ย หรือใครอยากจะเป็นนักกีฬาพี่ก็สนับสนุนนะ คือหนทางมันเปิดกว้างแล้วสมัยนี้นักกีฬาเงินเดือนเป็นแสนนะครับ นักฟุตบอลเนี่ย มันก็ บางทีก็ คิดในแง่ว่า มันเป็น กีฬาที่แบบ ถ้าร่างกายไม่ดีมันก็ เกิดอาการบาดเจ็บมันก็ อาจจะทำให้ไปไม่ถึงฝันได้อะไรพวกนี้ไงมันก็ดูกลายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่พี่ว่าอาชีพอื่นก็เหมือนกันนะก็ไม่มันไม่มีอาชีพไหนที่แน่นอนหรอก เกิดเรื่องผิดพลาดเมื่อไหร่บางทีก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันทุกอาชีพแหละ บางทีก็บ่นติดพันนะ เหงาๆไงอารมณ์ตอนนี้เหงาๆ กำลังผิดหวังครับหาเพื่อนคุย ใครที่มีเกม Steam อะไรพวกนี้ก็ อยากให้พี่เล่นเกมอะไรให้ดูก็แนะนำมาได้นะครับ ตอนนี้มันกำลังลดราคาด้วย ก็ เข้าเว็บไปก็ Steam Power เติม ED อ่ะ Steam ก็ STEAM Steam Power เติม ED จะเข้าใจไหมนะ น้องคนไหนอายุไม่ถึง15ก็ไปดูเป็นแนวก็ได้นะ แต่อย่าไปอยากได้ล่ะ ถึงมันจะถูกก็เหอะ <laughs> บางเจอเกม 15 บาท 10 โอ้ย โอ้โห ต้องจบคลิปแล้วมั้ง <laughs> โอ้ย สุนัขเอ้ย ก็รู้นะอยู่นะว่ามันมีเกมถูกๆ แต่ก็ไม่คิดว่าจะถูกขนาดนี้ ลด 95% อ่ะ <laughs> พี่ก็เล็งถูกๆอยู่แหละ อันที่ซื้อมาก็ 30 กว่าบาทเอง เกมด้วยนะ เกมดูเคยสนุกกับเกมพวกนี้ด้วย แต่เกมที่แพงๆก็มี เจอไป 1,500 เกือบ 2,000 นะ เจองั้นก็ โอ้โห แต่ตอนนี้ลดเหลือ 500 <laughs> แถมครบชุดด้วย ตอนพี่ซื้อมันไม่ครบชุด น่าเบื่อเหมือนกัน ตอนนี้ก็เลย เกมใหม่เหรอ ไม่รีบก็ได้ คิดแบบแนวพี่ก็ได้นะ คือบางทีเราไม่ต้องไปแข่งกับใครอะ นอกจากน้องมันแบบ โอ้ย มีแฟนคลับติดตามเป็นแสนแล้วเขารอดูเกมใหม่ที่น้องจะเล่นให้ดู แต่น้องพอมีเงินเหลือเยอะแยะแล้วก็จัดไปเลยครับ ตัวใหม่ล่าสุดราคาเต็ม มีจ่าย มีคนรอดู อย่างนั้นจ่ายไป แต่ถ้าเล่นคนเดียวขำๆไม่ได้อะไรมากมายก็ อย่าเลย เปลือง เปลืองจริงๆ รอมาลดราคาก็ได้ แต่ถ้าแบบมีเวลาว่างจะเล่นแล้วก็จ่ายไปครับ ส่วนใหญ่จะเจอแบบซื้อมาดองนะครับ ยิ่งมันถูกมัน 30 บาท 50 บาทเนี่ย คนซื้อมาดองเยอะแยะ ซื้อมาแล้วไม่เล่นไง พอสักพักจาก 30 บาท 50 บาท เหลือ 10 บาท ก็จะมาบ่น โอ้ย หลังหักเว้ย โดนหักหลังอะไรพวกเนี้ย เอ้ย แล้วจะสู้ทำไมเนี่ย คราวนี้จะเอาให้ได้ 80 เต็มๆครับ จะไม่ลง Endless Mode แล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ คงจะทำต่อแหละ ก็มีคนดูก็ทำแหละ สกิลพวกนี้ก็น่าจะมีคนติดตามเยอะ ทิ้งไหมก็ไม่ทิ้งนะ channel นี้ แต่ channel หลักนี่รู้สึก ปล่อยๆไปอะก็ไม่รู้จะ ไม่ได้เล่นเกมอะไรในนั้นแล้วไง มันไม่มีเกมที่น่าสนใจแล้ว คือถ้าจะทำเป็นก็ทำเป็นเกมออนไลน์มือถืออะไรพวกนี้มากกว่า พี่เอาไว้เห่าครับ <laughs> channel หลักพี่เอาไว้ตีกับชาวบ้าน เอาไปพูดคุยอะไรอย่างนี้มากกว่า แล้ว channel นี้ก็มาคุยกับน้องๆ แต่ก็ไม่ได้อยู่คุยคะแนนบวกน้อยจัง ให้เราเจอแต่อันดับต่ำๆบ่นอีกแล้ว เอาละครับ วันนี้ก็ <laughs> ที่เขาก็ไม่ทิ้งเลย 1,200 ติดหนึ่งในเท่าไหร่ ไม่ติดเลย ขอให้เชียร์บอลกันอย่างสนุกสนานนะครับผม ก็ขยันตั้งใจทั้งเรียนทั้งทำงานอะไรต่างๆด้วย สะสมความพยายามไหมครับ ทุกอย่างจะเป็นประสบการณ์ทำให้เรา รู้จักชีวิตของเราได้มากขึ้น สวัสดีครับ